สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในโปรแกรมวาดรูป เป็นวาดรูปแบบการ์ตูน วันนี้เราจะมาวาดรูปกัน วาดรูปแบบเคลื่อนไหว เราจะมาลองวาดกันเถอะ ผมจะวาดแบบไหนดีครับท่านผู้ชม วาดหัวคน รูปตัวก่อน ลองเดิน นี่ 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 อันที่สองครับ เราต้องวาดเป็นอย่างนี้ เพื่อความสมดุลของกระดาษ นี่ นี่ ลองเล่นวิดีโอ อ่ะ มา เอาอีกรูป นี่ แขนที่ตรงนี้แล้ว เย้ แขน นี่ เล่นวิดีโอ มา แล้วก็ อุด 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 วาดได้ห่วยมากเลย Oh my god เนี่ยมันอีหยังแล้วเนี่ย ย่า ปล่อยพลังซุปเปอร์ไซยา โอ้โห หัวใหญ่มากเลย โอ้ เล่นกัน โอ้โห อ๋อ นี่มันอะไรไง ผมวาดได้ห่วยไหม ผมวาดได้ห่วยมากเลย โย่ อีหยังเนี่ย โอ้ ท่านผู้ชมก็ไปหาโหลดใน Play Store กันได้นะครับ วันนี้ผมจะขอลาไปแล้ว Goodbye อย่าลืมกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยเด้อ ขอบคุณครับ